มอส rider ไลฟ์ 2011
バクバクビニハウかっ飛ばせ君 now バクバクバニハウ君 'cause one and only 君が世界に存在してる意味を知りたくない。バクバクビニハウバキバキバニハウ今を取り巻くすべてのこと過去からのメッセージ。バクバクビニハウバキバキバニハウそこに隠れてても何も始まんない。閉ざされてたドアをその足で壊せ。目に見える不安を数えて止まらないで。夢のルー破ってく。目に見えないつながり信じて動き出そう。You got to change, breaking the chain 飛ばしてけ明日へ。 Don't be afraid, what is the stage? Go!
สนุกมากครับ คือเป็นการแสดงที่เรียกว่าเหนือชั้นมากครับ แล้วทีนี้คือเราจะทำการถ่ายรูปบรรยากาศไปดูกันเล่นกัน ครับ
バクバクビニハウかっ飛ばせ君 now 君の音が謎を解きマジめくるめく Amazing バクバクビニハウバキバキバニハウ奏でてもっと派手に自由を重ね合えばデュオ。
เรียกว่าได้กลับไปสมัยเรียนปริญญาโทเลยนะครับ ตอนที่ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ rider เนี่ยเราก็อยู่กับฮีโร่สวมหน้ากากพวกนี้จนเหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่พอมาทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาได้ไปติดตามอะไรของเขาอีก แต่พอได้มาดูโชว์ครั้งนี้ก็รู้สึกเหมือนกับว่า เราได้กลับไปหาความฝันหาฮีโร่ของพวกเราสุดยอดมากครับ
ปล้นชุดกลับบ้านได้ไหมครับ ปล้นชุดกลับบ้านสักอันหนึ่งนะอินสตา
แสดงดีมากเหมือน ยอดครับ
バクバクビニハウかっ飛ばせ君 now バキバキバニハウ君 'cause one.